สวัสดีครับผม ตอนนี้แอดก็มาอยู่ วัดแห่งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม ไปกินข้าว กินก๋วยเตี๋ยวอยู่อั่น ไทบ้านเพิ่นว่างวดที่แล้วปู่ก็ให้ เลขเจ็ดสองเนาะครับท่านผู้ชม มันก็เข้า เจ็ดสองบนเนาะครับเนาะ ก็เลยเขามาถามเลยเขามาหาปู่เห็นปะ มาหาปู่ลองเบิ่ง งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสี่ว่าปู่ สิฝันใดไปเนาะครับเนาะท่านผู้ชม เพิ่งเข้ามาหาปู่ครั้งแรกเนาะครับเนาะ แต่กี้ก็พันได้รู้ดอกว่าจะเป็นมารู้จาก ไทบ้านกับเจ้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขาไปรับเขาไปชมน้ำกัน เขาไปหาปู่นำกันเนาะครับท่านผู้ชม
คือว่าให้ฟังอะเด้อเวียนว่ายตายเกิด คนชั่วเฮาเนี่ยพอออก
ครับ
เวียนตายเวียนเกิด คนคนหนึ่งเวียนว่ายตายเกิดกองกระดูกเข้าภูเขาถ้ามีคนคอยรวบรวมไว้อ่ะถ้าเวียนตายชาติหน้านี่เนาะ แต่เขาจะเกิดเป็นหมูเป็นหมากับบ่จักเนาะ
ครับ
บ่รู้จักได้เออ เอาบ่รู้จักเพราะส่วนเลขบนน่ะงวดที่แล้วฝันเห็นเลขเจ็ดกับเลขสอง เลขเจ็ดอยู่เลขสองอยู่นะข้อยเขาบ่ได้สนใจเพราะว่า
โอ้ ฟาด
เพราะว่าเฮาบ่ได้คิดว่าเฮาฝันเห็นแบบนี้ ว่ามันจะออกแบบนี้นะแต่ว่างวดนี้ฝันเห็นเลขสี่กับเลขสอง
โอ้ครับ
นั่นล่ะแล้วก็เลย
ฟาดงวดงวดก่อนฝันว่าได้เจ็ด
เออเลขเจ็ดกับเลขสองพอก็เลยบ่คิดบ่ฝันว่ามันจะออกเป็นแบบนี้เลยบ่เอาใจใส่นะแล้วก็
ฟาด
แล้วอีกอย่างหนึงก็ข้อยก็บ่ให้งมงาย
ครับผม
บ่ให้งมงาย
ครับผมแมนอยู่ปูแม่ปูแมนอยู่
นะ อันนี้ ถือเลขถือเบอร์มาแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาเลยอันที่ว่าในอดีตชาติเราเคยสร้างทำบุญมาไหมนะแม่นครึ่งก็ปล่อยเนาะ
ครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่อยู่อันคุณอันไปซื้อต้นไม้นี่ละ แล้วพัดอัน ศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่ห้านะให้จักใบไหนเพิ่นจับให้ ห้าเจ็ดสองศูนย์สี่ห้ารางวัลที่สี่เพิ่นจับให้ก็บ่เอาดอกเอาศูนย์เจ็ดสามศูนย์สี่ห้าก็เริ่มบ่ได้ซ้ำ
โอ้ ครับ
โอ้ยบุญข่อยมันเป็นยังไงมันเป็นบุญเฮา
โอ้ โอ้ก็สั่นปุยถือรางวัลที่สี่ตัวนี้
เออ บ่งวดที่มันออกงวดศูนย์สี่ห้างวดก่อนงวด สองสามงวดทีหลังนะ
ครับ
อันต้นคือบ่เอานี่ไป โอ้สมบูรณ์มัน
เอ้าปูงวดก้อนนั่นก็ได้เจ็ดสองได้บ่ครับ
เออบ่ฝันก็เจ็ดสองอ่ะฝันนี่
ครับ ฝันได้เจ็ดสอง
ฝันเห็นตัวมันเลยเจ็ดกับสอง
ครับ
แล้วที่นี่เฮาบ่ได้เอาใจใส่เวลามันออกมาเฮาจึงสะดุ้งอะนะแล้วก็
อืม
ค่อยก็คือว่า บุญบารมีเฮาบ่ถึง
ปูครับ
บุญบารมีเฮาบ่ถึงอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าสร้างบุญบารมีมาเป็นร้อยกับร้อยชาติเลย
ครับ
บ่แม่นธรรมดาที่เพิ่นสร้างมา
ครับผม
ถึงเฮาบ่โอ้ยพอแปะเงินร้อยเดียวอยากสิได้เงินล้านสองล้านบ่ได้หรอก
<laughs> ครับโอ
บ่ได้บ่ได้
้
อันละเฮาต้องสร้างกุศลผลบุญมา
ครับครับ
อย่าลืมบุญกรรมมีจริงบุญกรรมมีจริงเพราะว่าโอ้
โอ้
ข่อยบ่มีเงินมาสร้างนี่ข่อยข่อยมาอยู่นี่ได้สองพรรษากว่าหมกข้าวข่อยได้ไปรอดแล้วเด้
โอ้ปูมาอยู่ปูมาอยู่ในสองพรรษาแล้วเนาะครับ
เออ สองพรรษาแล้วอยู่นี่ นี่สิเขาพรรษาพรรษาที่สามจะเขาบ่อื่นมื้อนี่
อืม
สิเขาอีกสองเดือนนี่
แต่ก่อนปูอยู่หนองกุงที่ครับ
แต่ก่อนอยู่มา มาอยู่กรุงเทพสิบปี
โอ้ยงเทพสิบปี
อยู่ที่สิบปี ปีห้าเจ็ดมาจำพรรษาเพิ่นสามเดือนแล้วกลับไปแล้วก็ไปเฮ็ดผ้าป่ามาเฮ็ดหยังมาแล้วก็จัง
อืม
มาบ้านของกรุงนะ
มาหนองกุงที่ครับเนาะหนองกุงซ่องดาวเนาะครับเนาะ
เออบ้านกรุง น้องกูสองล้านนี่ลูกสาวให้มาสองล้านก็เลยมาสั่งเอาไปล้านหนึ่งก็เลยอีกล้านหนึ่งก็เลยให้ลูกสาวผู้น้อย
ครับ โอ้ ครับ
ผู้นี้ลูกสาวผู้ใหญ่ของจักแล้วพอเอาเงินให้ลูกสาวผู้น้อย
ครับ
โอ้ยมันสั่งทำสั่งเนี่ยมันว่าพ่อ
อืม
มันก็บ่ได้บอกว่าเงินเอาให้แล้วพ่อจะไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะมันบอกว่าให้พ่อซื้อรถนั่งนะ
โอ้ครับ
ไปไหนมาไหนให้พ่อสบายนะแต่วันนี้เขาไม่ได้เอาแล้ว
ครับ ปูบ่เอาปูไปสร้างวัดหมดเลยบ่ครับ
สร้างวัดเบิดเลย
เงินล้านหนึงอะน่ะ
เงินล้านเบิดล้านกว่าซ้ำทั้งเงินหาได้นะ
ล้านกว่า ครับปาด
ห้องน้ำสิบห้อง กับซอยเฮ็ดศาลาบางแม่กับสองแสนกว่า
อืม
ซอยเฮ็ดอันลงครัวเพิ่นกับ หมื่นกว่าบาท
โอ้เฮ็ดศาลาเฮ็ดห้องน้ำ
แล้วก็ ก็มาสร้างอันแล้วก็มาสร้างอันกุฏิ
ครับ
หมดสามแสนสี่แสนแล้วก็มาเอาที่ดินของวัดเป็นรอยรถนะเอาไปสร้างรูปเนาะไปเฮ็ดรูปเฮ็ดรูปถมกุฏินะ
ครับ ครับ
อย่าลืมว่าเราเกิดมามาตัวเปล่า
ครับ
ออกเข้ามาตัวเปล่าเลยไม่ได้เอายังมากนะไม่ออกเลย ไม่ได้ตายไปเอายังไปไม่ออก ไม่มีอะไรไปเลย
อืมครับ
มามือเปล่าไปมือเปล่าเอาพ่อข่อย บอกญาติโยมอยู่ว่าโอ้ย เจ้าก็ซอยข่อยแน่วันพระแต่ละพระก็คือวันพระเจ้าเนี่ย ร้อยกว่าบาท
ครับ
ในเงินในวันพระตามพระมันอยู่ในพอเงินไหน พอได้เงินแล้วข่อยมาสั่ง
ครับ
แล้วว่าเงินเนาะ
อืม
เงินพระเงินสงฆ์ทั้งบ้านเก็บเบิด เก็บเงินกฐินเงินหยังก็เก็บเบิด
ครับ
แล้วเขาบ่ได้เอามาพร้อมไปพระมันยังเสียอันปลั๊กไฟเสียวันซื้อเขาก็ซ่อมมาสามร้อยอยู่นี่เออ อัน
<laughs>
นี่ น้ำอันนี้น้ำก๊อกน้ำอันนี้ก็ให้เงินเพิ่นไปสองพันเนี่ยมาซื้อทอซื้อหยังเฮ็ดต่อทอนี่
อืมครับ
มันบ่ใช้หมดหลายปีแล้วก็เฮ็ดนะ ไปเฮ็ดนี่อันนี้นี่นะแท่งใช้น้ำนี่นะ มันบ่ใช้เป็นอยากให้งวดนี้นะถ้าไม่อยากให้ก็ เพราะว่าข่อยฝันว่า เจ้าของนี่เฮ็ดตั๋วสิไปต่างประเทศเฮ็ดตั๋วเฮ็ดพาสปอร์ตสิไปต่างประเทศแล้วก็ถามเขาว่าไปจักคน ไปแต่ข่อยผู้เดียว ข่อยก็เลยอายุหกสิบสามหกสิบสี่นะ
โอ้หกสิบสามหกสิบสี่ที่ปู่
เอออายุหกสิบสามหกสิบสี่อายุข่อยนะข่อยก็เลยอยากเรียนตัวนี้อันส่วนเลขบนน่ะงวดที่แล้วฝันเห็นเลขเจ็ดก็เลขสอง
ครับ
เลขเจ็ดอยู่เลขสองอยู่นะข่อยเขาบ่ได้สนใจเพราะว่า
โอ้ ปาด
เพราะว่าเฮาบ่ได้คิดว่าเฮาฝันเห็นแบบนี้ว่ามันจะออกแบบนี้นะแต่ว่างวดนี้ฝันเห็นเลขสี่ก็เลขสอง
โอ้ครับ
นั่นล่ะแล้วก็เลย
ปาดงวดงวดก่อนฝันว่าได้เจ็ด
เออเลขเจ็ดก็เลขสองพอก็เลยบ่คิดบ่ฝันว่ามันจะออกเป็นแบบนี้เลยบ่เอาใจใส่นะ
ปาด ครับ
แล้วก็ แล้วอีกอย่างหนึงก็ข่อยก็บ่ให้งมง่าย
ครับผม
บ่ให้งมง่าย
ครับผมแมนอยู่ปู่แม่ปู่แมนอยู่
นะฮะ อันนี้ ถือเลขถือเบอร์มาแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาเลยอันที่ว่าในอดีตชาติเราเคยสร้างทำบุญมาไหมนะแม่นครึ่งก็ข่อยเนาะ
ครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่อยู่อัน คุณอันไปซื้อต้นไม้นี่ละ แล้วพัดอัน ศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่ห้านะให้จักใบไงเพิ่นจับให้ ห้าเจ็ดสองศูนย์สี่ห้า รางวัลที่สี่เพิ่นจับให้ก็บ่เอาดอกเอาศูนย์เจ็ดสามศูนย์สี่ห้าก็เริ่มบ่ได้ซ้ำ
โอ้ ครับ
โอ้ยบุญข่อยมันเป็นยังไงมันเป็นบุญเฮา
โอ้ โอ้ก็สั่นปู่ถือรางวัลที่สี่ตัวนี้
เออ บ่งวดที่มันออกงวดศูนย์สี่ห้างวดก่อนงวด สองสามงวดทีหลังนะ
ครับ
อันต้นคือบ่เอานี่ไป โอ้สมบูรณ์มัน
เอ้าปู่งวดก่อนนั่นก็ได้เจ็ดสองได้บ่ครับ
เออบ่ฝันก็เจ็ดสองอ่ะฝันนี่
ครับ ฝันได้เจ็ดสอง
ฝันเห็นโตมันเลยเจ็ดสอง
ครับ
แล้วที่นี่เฮาบ่ได้เอาใจใส่เวลามันออกมาเฮาจึงสะดุ้งอะนะแล้วก็
อืม
ค่อยก็คือว่า บุญบารมีเฮาบ่ถึง
โอ้ครับ
บุญบารมีเฮาบ่ถึงอย่าลืมว่า พระพุทธเจ้าสร้างบุญบารมีมาเป็นร้อยกับร้อยชาติเลย
ครับ
บ่แม่นธรรมดาที่เพิ่นสร้างมา
ครับผม
ถึงเฮาบ่โอ้ยพอแปะเงินร้อยเดียวอยากสิได้เงินล้านสองล้าน
<laughs>
บ่ได้หรอก
ครับโอ
บ่ได้บ่ได้
้
อันละเฮาต้องสร้างกุศลผลบุญมา
ครับครับ
อย่าลืมบุญกรรมมีจริงบุญกรรมมีจริงเขาบอกโอ้ข่อยบ่มีเงินมาสร้างนี่ข่อยข่อยมาอยู่นี่ได้สองพรรษากว่าหมกข้าวข่อยได้ไปรอดแล้วเด้
โอ้ โอ้ปู่มาอยู่ปู่มาอยู่ในสองพรรษาแล้วเนาะครับ
เออ สองพรรษาแล้วอยู่นี่ นี่สิเข้าพรรษาพรรษาที่สามจะเข้าบ่อื้อมื้อนี่
อืม
สิเข้าอีกสองเดือนนี่
แต่ก่อนปู่อยู่หนองกุงติครับ
แต่ก่อนอยู่มา มาอยู่กรุงเทพสิบปี
โอ้อยกรุงเทพสิบปี
อยู่ที่สิบปี ปีห้าเจ็ดมาจำพรรษาเพิ่นสามเดือนแล้วกลับไปแล้วก็ไปเฮ็ดผ้าป่ามาเฮ็ดหยังมาแล้วก็จัง
อืม
มาบ้านหนองกรุงนะ
มาหนองกุงติครับเนาะหนองกุงซ่องดาวเนาะครับเนาะ
เออบ้านหนองกรุง หนองกรุงสองล้านนี่ลูกสาวให้มาสองล้านก็เลยมาสั่งเอาไปล้านหนึ่งก็เลยอีกล้านหนึ่งก็เลยให้ลูกสาวผู้น้อย
ครับ โอ้ ครับ
ผู้นี้ลูกสาวผู้ใหญ่ของจักแล้วพอเอาเงินให้ลูกสาวผู้น้อย
ครับ
โอ้ยมันสั่งทำสั่งเนี่ยว่าพ่อ
อืม
มันก็บ่ได้บอกว่าเงินเอาให้แล้วพ่อจะไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะมันบอกว่าให้พ่อซื้อรถนั่งนะ
โอ้ครับ
ไปไหนมาไหนให้พ่อสบายนะแต่วันนี้เขาไม่ได้เอาแล้ว
ครับ ปู่บ่เอาปู่ไปสร้างวัดหมดเลยบ่ครับ
สร้างวัดเบิดเลย
เงินล้านหนึงอะน่ะ
เงินล้านเบิดล้านกว่าซ้ำทั้งเงินหาได้นะ
ล้านกว่า ครับปาด
ห้องน้ำสิบห้อง กับซอยเฮ็ดศาลาบางแม่กับสองแสนกว่า
อืม
ซอยเฮ็ดอันลงครัวเพิ่นกับ หมื่นกว่าบาท
โอ้เฮ็ดศาลาเฮ็ดห้องน้ำ
แล้วก็ ก็มาสร้างอันแล้วก็มาสร้างอันกุฏิ
ครับ
หมดสามแสนสี่แสนแล้วก็มาเอาที่ดินของวัดเป็นรอยรถนะเอาไปสร้างรูปเนาะเฮ็ดเฮ็ดรูปเฮ็ดรูปถมกุฏินะ
ปาด ครับ
อย่าลืมว่าเราเกิดมามาตัวเปล่า
ครับ
ออกเข้ามาตัวเปล่าเลยไม่ได้เอาหยังมากนะไม่ออกเลย ไม่ได้ตายไปเอาหยังไปไม่ออก ไม่มีอะไรไปเลย
อืมครับ
มามือเปล่าไปมือเปล่าเอาพ่อข่อย บอกญาติโยมอยู่ว่าโอ้ย เจ้าก็ซอยข่อยแน่วันพระแต่ละพระก็คือวันพระเจ้าเนี่ย ร้อยกว่าบาท
ครับ
ในเงินในวันพระตามพระมันอยู่ได้เพราะเงินไหน พอได้เงินแล้วข่อยมาสั่ง
ครับ
แล้วว่าเงินเนาะ
อืม
เงินพระเงินสงฆ์ทั้งบ้านเก็บเบิด เก็บเงินกฐินเงินหยังก็เก็บเบิด
ครับ
แล้วเขาบ่ได้เอามาพร้อมไปพระมันยังเสียอันปลั๊กไฟเสียวันซื้อเขาก็ซ่อมมาสามร้อยอยู่นี่เออ อัน
<laughs>
นี่ น้ำอันนี้น้ำก๊อกน้ำอันนี้ก็ให้เงินเพิ่นไปสองพันเนี่ยมาซื้อทอซื้อหยังเฮ็ดต่อทอนี่
อืมครับ
มันบ่ใช้หมดหลายปีแล้วก็เฮ็ดนะ ไปเฮ็ดนี่อันนี้นี่นะแท่งใช้น้ำนี่นะ มันบ่ใช้เป็น
นี่เนาะครับท่านผู้ชมเลขที่ปู่ให้เนาะ
ตัวใหญ่เนาะคนบ่เห็นเนาะตัวใหญ่เนาะ
ท่านผู้ใด ฟังบ่ทันก็นี่เนาะครับท่านผู้ชมที่ปู่บอก ที่สิบหกมิถุนายนหกสี่เนาะครับเนาะ ปู่ก็ให้ซื้อ ปู่ว่าอายุปู่หัน หกสิบสามหกสิบสี่เนาะครับท่านผู้ชมนี่แหละปู่ งวดที่แล้วอัน งวดที่แล้วปู่ก็ฝันได้เจ็ดสองเนาะครับเนาะ ปู่งวดที่แล้วก็ได้เจ็ดสอง บาดนี้งวดวันที่สิบหกนี่เนาะครับเนาะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสี่เนาะครับเนาะ ปู่ก็ให้หกสามหกสี่เนาะครับเนาะท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ไปพิจารณาเสี่ยงเบิ่ง มักกะตามบ่มักกะผ่านเนาะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชม รวยรวยเฮงเฮง โชคหมานสุผู้สุคนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ